เป็นที่ไหนเนี่ย
อ๋อโลดหาคู่แล้วทำไมเป็นหมู่บ้านนี่
ยัง ยัง
อันนี้แหละคนไทยสร้างให้
ฮะพูดได้จะได้
ไอ้ไอ้ ก็เขาอยู่ตรงนั้นแล้วต้องย้ายเขามาอยู่ตรงนี้และคนไทยเอประเทศไทยต้องสร้างบ้านให้เขาอยู่
อ๋อหมายถึงว่าโรงไฟฟ้าเหรอ
เออและมันหลีกเลี่ยงมลพิษเข้าใจไหม
อ๋อ เป็นเป็นสร้างเป็นสร้างแบบเดียวกันเลยเนาะ
นี่แหละ เออ นี่แหละ เอาหูแล้ว
ค่อนข้างมืดครับทางใน
เออการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นคนสร้างให้
แถวนี้ยังพอเห็นไฟเห็นอะไรบ้างมีบ้านคนนะครับแต่ก็ยังมืดถนนหนทางไม่มีไม่มีไฟถนนเลยครับ เห็นติดหลอดไฟนะแต่ทำไมไม่เปิดวะ มืดเกือบสองทุ่มแล้วครับยังอยู่ที่
ฮะ
ไชยบุรีครับไปข้ามด่านได้เปล่า
ผมจะเป็นผู้นำบุกเบิกเอาเซเว่นมาตั้งที่แห่งแรก
ไปแห่งไปหงสายังอีกไกลเลยครับ
เอาบุกเบิกเอาเซเว่นมาวางนี่หลังแรก
จาก จากหงสา จากหงสาไปด่านชายแดนก็ประมาณสามสิบกิโลแต่ เส้นทางจากโรงไฟฟ้าไปก็ถนนดีครับแต่ว่าช่วงนี้ถนนค่อนข้างจะแคบ แล้วขับรถก็ค่อนข้างงงครับเพราะมันเป็นเลนขวา มืดมากเลย